สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพบมาพ้อกับยายน้อยพาแซ่บในช่องยายน้อย Family อีกแล้วนะจ๊ะ กินข้าวปุ้นพี่น้อง ถาดบ่ได้เอามานำก็มีแต่ถาด ประมาณซ้ำนี่แม่จ้ะ รถภาษาใจยายน้อยมันเฮ็ดจัดหยังกับบ่งามนะพี่น้องเนาะ สองแถวเอารถออก เสียงดังเนี่ยจ้ะแป๊บหนึ่งพี่น้องแป๊บหนึ่ง ฮ้อนคือเก่าแล้วพี่น้อง ฮ้อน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 เนาะ ข้าวปุ้นการเส้นบ่งามคือเพิ่นดอกพี่น้องขาดขอรอแค่แหน่คิดจะ คือเก่าละจ้ะ ผักลวกพี่น้อง แคลม สองแถวก็ได้เนาะ ที่มันสตาร์ทโดน ยายน้อยบ่แม่นขนมจีนแห้งคือเพิ่นไหมจ้ะ ขนมจีนเส้นสดที่เพิ่นเฮ็ดเป็นแพ็คเป็นแพ็คไว้มันก็เลยขาดพี่น้อง สตอ ฮ้อนครับ เนี่ยสิเข้าตาจ้ะ โอ้สองแถวมาโดนให้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยแม่แม่โอ้ยถาดข่อยก็ได้พี่น้องเอ้ยมันผสมประกอบ ข่อยให้สองแถวไปก่อน มามาพี่น้องกินคือเก่าแล้วจ้ะ ขนมจีนครึ่งโลว่าเป็นโลดอกพี่น้อง ครึ่งโลแพ็คที่เพิ่นขายนั่นแหละจ้ะ ฮ้อนค่ะพี่น้องโอ้ยอยากกินน้ำจีนแบบเส้นยาวๆคือเพิ่นแน่เนาะ บ่มีโอกาสได้ไปไสมาไสเลยพี่น้องเอ้ย ผักหลายหลายพี่น้อง ตกโลกตกโลกนะจ๊ะ แซ่บพี่น้อง เนี่ยเขาตาจ้ะ ผักหลายพี่น้องเอ้ย อย่างละ5 บาท10 บาทเนาะ นี่บรรดาผักอันนี้กินง่าย ขนมจีนขาดคอลอแค่ละ บ่แซ่บพี่น้อง น้ำยาแซ่บแต่ขนมจีนกินบ่แซ่บ มาเด้อพี่น้อง ยายน้อยสิตักจานใหม่ให้ดอกจ้ะ ติดปากติดข้างคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย กวางตุ้งลวก กะหล่ำกะหั่นใส่เครื่องหัวพี่น้อง ข้าวปุ้นไหม ขาดหมดหนึ่ง อืม ยุ่ง อืม กินบ่แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวปุ้นขาด พี่น้องลูกค้ามาออกไปเบิ่งลูกค้าจ้ะเคิกโดนอีกแล้วล่ะโอ้ย เนาะ ก็เลยสิกินบ่ลงแล้วล่ะมานั่งคุยกับพี่น้องจัก2 นาที พัดลม กินโซกโลกส้นล้นแน่ก็ขอโทษบ่แน่ล่ะจ้ะกินโซกโลกส้นล้นขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้เฒ่าแล้วมันก็กินเหียปากเหียข้างเนาะจ้ะ ข้าวปุ้นนี่ตั้งสมัยยายน้อยเป็นเด็กน้อยนี่ คันว่าเป็นบุญคันว่าเป็นเอาบุญบ้านหรือว่าบุญพระเวทบุญข้าวจี้บุญ ข้าวจี้ก็ฮอดสิบ่มีซ้ำบุญพระเวทบุญกฐินบุญหยังสิบ่มีข้าวปุ้นกินเด้พี่น้องสมัยยายน้อยเป็นเด็กน้อย ก็เด็กน้อย10 กว่าปีเนาะ40 กว่าปีขึ้นหลังนะจ๊ะ เกิดมาโดนเลยเฒ่าเนาะเพิ่นว่าเนาะ ซ้ำนี้ยายน้อยกินหมดอยู่แล้ว แต่ว่า เวลามันหลายแล้วจ้ะ คือมันเคิกมันออกไปข้างนอกมันเนาะ ซอยอยู่ซอยดันซอยเชียร์กันเด้อจ้ะพี่น้องจ้า คอยซอยใจเจ้าซอยคอยเนาะ มันว่าปากบอกตะมูแล้วเจ้าของบ่เฮ็ดบ่แม่นเด้อจ้ะ เบิ่งจน วินาทีสุดท้าย เสียดายข้าวปุ้นมัน เป็นข้าวปุ้นแห้งเพิ่นเนาะ ข้าวปุ้นติดแก้มแน่หน่อยบ่ ผักสดบ่ได้กินกินแต่เทิงนี่จ้ะ ผักหลาย เอาเหล้ารักกันซื้อพี่น้อง แก่จ้ะ สิลาพี่ลาน้องไปแล้วจ้ะกินล้างไม้ให้เก่าพี่น้องมันเคิกโดนเนาะ เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้ยายน้อยพาพี่พาน้องมากิน ขนมจีน ใส่เครื่องโลกลัวนี่ล่ะเครื่องโลแต่อีกแพ็คหนึ่งแกมาจับหนึ่งจ้ะพี่น้อง ก่อนจากกันไปมื้อนี้ขอฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ยายน้อยพาแซ่บในช่องยายน้อย Family นี่นะจ้าเร็วๆเพื่อเก่าจ้ะสวัสดีค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ